สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ อี พี นี้นะคะ เราพาแมทชี่นะคะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ เรามาที่พิกัดก็คือจอมเทียนค่ะ เป็นตลาดนะคะใหญ่มากมาเก็ตค่ะ เออจะบอกว่าตลาดเขาน่าเดินมากๆเลยนะคะ อากาศดีค่ะ ติดทะเลเลยนะคะ มีเก้าอี้นะคะ ให้นั่งเล่นนั่งกินได้เลยนะคะ อาหารหลากหลายมากนะคะ วันนี้แมทชี่ก็มาด้วยนะคะ ก็คือทะเลอยู่แค่ข้างล่างนี่เองค่ะ เดินลงไปประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงทะเลแล้วนะคะ จะบอกว่าตรงนี้นะคะ สามารถพาน้องหมามาเดินเล่นได้นะคะ อาหารมีให้กินมากมายเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เวลาพาน้องนะคะ มาเดินเล่น อย่าลืมนะคะ ให้น้องนะคะ ใส่รัดอกให้แน่น ๆ แบบนี้นะคะ ให้กระชับไม่ได้แน่นค่ะ เพื่อที่จะได้ control น้องนะคะ พร้อมสายจูงนะคะ เพราะว่าเวลาพาน้องออกมาข้างนอกนะคะ เราต้องกังวลนิดนึงเผื่อน้องเจอน้องหมาตัวอื่นน้องอาจจะวิ่งเจอรถเจออะไรเงี้ยอันตรายนะคะ เราก็จูงน้องนะคะ มีพร้อมสายจูงนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะถ้วยน้ำนะคะ ต้องเตรียมพร้อมให้น้องค่ะ แล้วก็ทิชชู่เปียกทิชชู่นะคะผ้าเปียกนะคะ ถังน้ำแข็งแม่ฟ้าก็มีให้ค่ะ กันน้องเป็นที่สุขค่ะแต่บอกก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เวลาที่พาน้องมาตอนเนี้ยสามทุ่มแล้วนะคะ ก็คือดึกแล้วอากาศไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ตรงนี้แต่ว่าเราก็เตรียมเอาไว้ให้น้องแมทชี่นะคะ เพื่อนๆพากันมานะคะ ถ้ามาพัทยาอย่าลืมมาตรงนี้นะคะ จอมเทียนค่ะ ใหญ่มากมาเก็ตนะคะ จะบอกว่าอาหารน่ากินมากมายเลยนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ และที่สำคัญมีโต๊ะนั่งแบบนี้นะคะ ม้าหินอ่อนเป็นโต๊ะไม้นะคะ ที่จอดรถอยู่ด้านข้างค่ะ ที่จอดรถก็คือสะดวกสบายนะคะ จอดปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องแมทชี่ไปเดินทั่วตลาดกันเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูค่ะว่าที่ตลาดนี้มีอะไรน่ากินบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะนี่นะคะ เรากินเสร็จนะคะ เราต้องเก็บนะคะ ก็คือเก็บทั้งหมดนะคะ ไปทิ้งถังขยะเลยนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ข้างๆเขาจะมีถังขยะให้นะคะ เราต้องคอยเก็บนะคะ อย่าทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เก็บค่ะพี่จ่ายครับ ช่วยกันเก็บครับลูก กินเสร็จนะคะ ก็ต้องเก็บค่ะนะคะ ไปทิ้งถังขยะค่ะอึบอึบอ่ะหนูถืออันนี้ลูกอ่ะไปทิ้งถังขยะจ้ามาค่ะพี่หนูไม่เห่าเลยไหมมีแต่คนชมหนูหนูน่ารักมากเลยหนูแมทชี่เขาเห่าหนูแต่หนูไม่เห่าเขาน่ารักมากเลยเฟรนช์บูลด็อกจะเป็นอย่างนี้นะคะพอเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งกันนะคะโอเคน้องกลัวเหรอลูกมาเอาขยะทิ้งลูกอ่ะทิ้งเสร็จแล้วขยะมาทิ้งตรงนี้นะคะ ข้างๆค่ะแมชชี่ลงตรงนี้ยังไม่ได้มาพอลงตรงนี้ลงมาปึ๊บ <laughs> เนี่ยค่ะจะเห็นนะคะว่าตลาดเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถให้ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ พอจอดรถเสร็จก็เดินเข้าตลาดได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะแม่ฟ้าจอดรถตรงนู้นนะคะพาน้องมาเที่ยววันนี้ค่ะ <laughs> แมชชี่เดินยังไงอะลูก <laughs> เดี๋ยวนะ มาลูกมาเดินรถเดินรถระวังรถ มาเลยไปแมชชี่แมชชี่แล้วสังเกตนะคะ น้องไม่ค่อยเห่านะคะ แต่ว่าเหมือนน้องกลัวเสียงดังนิดนึงนะคะ เวลาเสียงดังๆน้องก็จะหยุดจอดเลยนะคะ นะคะ ไปไหนไหมคะที่จอดรถ ได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ จอดเสร็จแล้วก็เดินเข้าตลาดได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ที่จอดรถเซฟด้วยนะคะ ไม่ไกลด้วยค่ะ จอดแล้วเดินเข้า ที่ตลาดได้เลยนะคะ ไปดูดิรถหนูอยู่ไหน ไหนลูกอ่ะลองรถถอยรถถอยรถถอยแอบแอบเดินแอบลูกไป นู่นไงก็มาก็ว่าอยู่รถเราจอดอยู่ทางโน้น นี่ไงครับรถหนูอยู่นี่ไงลูกอ่ะเดี๋ยวเอาพี่แมชชี่นะครับ ขึ้นรถนิดนึงนะครับมา มามาเร็วเร็ว มาเร็ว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  เร็ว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  อ่ะเปิดเลยเปิดเลย ต้องเอา น้องออกเลยนะคะ เออ ออกก่อนค่ะจะได้ไม่อึดอัดนะคะ อุ้มน้องเขา รถเลยครับ น้องอยู่ตรงนี้ครับ เรื่องของน้อง แมวนั่นวางเลยลูกวางยังอู้เอาเกิดเอาวางยัง ไปค่ะเราพาพี่แมชชี่กลับบ้านกันนะคะแมชชี่กลับบ้านที่ที่นั่งแมชชี่อยู่ตรงนี้ค่ะด้านหน้าเลยนะคะโอเคกลับบ้านลูกปะไป let's go let's go น้องนะ กลับบ้านนะพี่ใจใส่เบลด้วยครับ โอเคกลับบ้านกันลูก